ดีต่อใจมากค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะทำ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> อยากทาน นี่ก็จะเป็นน้ำมัน ดอกทานตะวันนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นหอมแดงหั่น เนาะ แล้วก็กระเทียมใส่ที่หลังเพราะว่ามันไหม้เร็ว ใส่กระเทียมลงไปค่ะทุกคน ต้องรวบผมเพราะว่าเดี๋ยวเหม็น ที่จริงอะอยากจะใส่หมวกคลุมอาบน้ำแต่ไม่มี <laughs> ไข่ไข่ เนื้อปูค่ะทุกคนไม่ได้ ใส่ไปใส่เน้นๆค่ะ ไม่กล้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแบบ ไม่เคยทำ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้แบบ กลัวจะไม่กลัวจะไม่อร่อย <laughs> ใส่น้ำตาล อืม ใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าซีอิ๊วดำยี่ห้อนี้แบบเจือจางมากไม่ขม เดี๋ยว ชิมก่อนรสชาติถูกใจหรือเปล่า เดี๋ยวจะปรุงอ่า ใส่น้ำมะนาวแล้วก็พริกทีหลัง อืม มันดีมากเลยอ่ะ อืม อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะว่าซอสซีอิ๊วดำน่าจะเค็มอยู่แล้วเนาะ พอแล้วค่ะทุกคนอร่อยแล้ว คล้ายๆผัดไทยเลยค่ะทุกคน อืม แซ่บๆ ไม่กล้าใส่เนื้อปูเยอะเพราะว่า กลัวจะไม่อร่อยไม่เคยทำ ใส่เนื้อปูเนาะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูให้ดู ก็ พริกป่นหมดแล้ว เหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ดีต่อใจมากค่ะทุกคน เฮ้ย เหมือนผัดไทยเลย แต่มันจะไม่มีรสชาติน้ำมะขามเนาะ แต่ว่าชิมก่อนหน้านี้มันอร่อย อร่อยมากแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำผัดไทยปูดีกว่า เนี่ย ขนาด ไม่มีน้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน แล้วก็ ก็เลยไม่ได้ทำผัดไทย แต่ว่ามันก็คล้ายๆผัดไทยเลยอ่ะ อืม อืม กลิ่นหอมมะนาวมาก แล้วก็ ใส่ปูเนื้อ เนื้อปูอร่อยมากอ่ะ ต้องลอง ต้องลองทำค่ะทุกคน ลูกกำลังเล่นอยู่กับพ่ออยู่ เมื่อกี้เข้ามากวน เพราะว่า เขาอยาก อยากทานข้าว อืม อร่อยมาก ไปทานแล้วค่ะ